สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge ตัวใหม่ล่าสุดกันนะครับ เห็นว่ามีข้อมูลเปิดตัวอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ น่าสนใจมาก ๆ โดยเฉพาะดีไซน์ที่เขากลับมาเน้นอีกครั้ง
ครับ จุดที่แบบว่าเด่นมาก ๆ เลยคือเรื่องความบางนี่แหละครับ บางแค่ ห้าจุดแปด มิลลิเมตรเอง
โห ห้าจุดแปด มิลบางมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็น้ำหนักแค่ ร้อยหกสิบสาม กรัม คือเบาเลยนะ ถ้าเทียบกับเรือธงตัวอื่น
อืม เบาจริงค่ะ การกลับมาของดีไซน์ Edge ที่ขอบโค้งๆ แต่ทำให้บางลงได้อีกนี่ เอ่อ ถือว่าท้าทายการออกแบบเหมือนกันนะคะ
ๆ มาก ๆ เลยครับ แล้วที่น่าทึ่งคือเอ่อบางขนาดนี้ แต่ยังใส่แบตมาให้ สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์
ใช่ค่ะ แล้วก็กล้องหลัก สองร้อย ล้านพิกเซลอีก คือแบบว่าเขาจัดวางภายในเก่งมาก ๆ เลย
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ความบางขนาดนี้เนี่ย มันจะทนทานไหม หรือเอ่อซ่อมยากหรือเปล่า
นั่นสิคะ เป็นประเด็นที่ต้องดูกันยาวๆ ควบคู่ไปกับความสวยงาม น้ำหนักเบาอะไรพวกนี้
ครับ แล้วเรื่องชิปเซ็ตก็เป็นตัวพิเศษใช่ไหมครับ Snapdragon แปด for Galaxy
ใช่ค่ะ คำว่า for Galaxy เนี่ย ก็น่าจะหมายถึงการปรับแต่งพิเศษ อาจจะเรื่อง clock speed หรือเออการประมวลผล เอ ไอ โดยเฉพาะ
อืม ต้องรอผลทดสอบจริง ๆ ดูอีกทีนะครับ
ค่ะ ส่วนซอฟต์แวร์ก็เป็น One ยู ไอ เจ็ด บน Android สิบห้า มาเลย แล้วก็แน่นอนว่า Galaxy เอ ไอ ชุดใหญ่ก็ต้องมาด้วย
ใช่ใช่ เห็นมีฟีเจอร์ใหม่ ๆ อย่าง Audio Eraser
อ๋อค่ะ อันนี้น่าจะดีเลย เวลาถ่ายวิดีโอในที่เสียงดัง ๆ ก็น่าจะช่วยลบเสียงรบกวนได้เยอะ
มี Drawing Assist ด้วยสำหรับคนชอบวาดรูป
แล้วก็มี Now Brief กับ Now Bar ที่เหมือนเป็นตัวช่วยสรุปข้อมูลต่างๆ ใช่ไหมคะ
ครับครับ ก็น่าสนใจว่ามันจะ work แค่ไหนในชีวิตจริง แล้วก็มี Gemini Live จาก Google ด้วย
อืม การเอา เอ ไอ มาใช้เยอะขนาดนี้ ดูเป็นทิศทางหลักของซัมซุงไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องกล้อง
ใช่เลยครับ เรื่องกล้องนี่ Pro Visual Engine ตัวใหม่ ที่ทำงานคู่กับ Galaxy เอ ไอ
ค่ะ เขาบอกว่ามันจะช่วยวิเคราะห์ภาพแบบเรียลไทม์เลย ทั้งแสง ทั้งวัตถุ แล้วก็ปรับค่าให้เหมาะสมที่สุด
อ๋อ คือไม่ใช่แค่เพิ่มความคมชัด แต่ช่วยตั้งแต่ก่อนกดชัตเตอร์เลย
หลักๆ เลยคือการใช้ประโยชน์จากความละเอียดสูงมาก ๆ ของเซ็นเซอร์ สองร้อย เมกะพิกเซลค่ะ คือแทนที่จะแค่ crop แล้วขยายภาพดิจิตอลซึ่งมันจะแตก เอ ไอ จะใช้ข้อมูลพิกเซลเยอะ ๆ ตรงนั้นมาประมวลผลใหม่ สร้างภาพซูมที่ยังคมชัดอยู่ โดยเฉพาะการซูมใกล้ ๆ แบบ สอง เท่าที่เรียกว่า in sensor zoom
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ใช้ประโยชน์จากพิกเซลเยอะ ๆ นั่นเอง
ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
ส่วนสเปคอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็มีจอ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดสูง refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ Hz อันนี้ก็มาตรฐานเรือธง
ค่ะ แรมก็ให้มา สิบสองกิกะไบต์เหลือ ๆ เลย
กล้องก็มี Ultra Wide สิบสอง เมกะพิกเซลมาด้วย คู่กับตัวหลัก สองร้อย เมกะพิกเซล
เรื่องแบต สามพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์แม้จะดูไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเทียบกับความบางของเครื่อง
ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วใช่ไหมครับ
ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะ คงต้องดูเรื่องการจัดการพลังงานประกอบกันไป ส่วนชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ก็อาจจะไม่ได้เร็วปรูดปราด แต่ก็ใช้งานทั่วไปได้ค่ะ
ครับผม มาถึงเรื่องสำคัญ ราคากับการวางจำหน่ายรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะบิต นี่เปิดมา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ดอลลาร์
ประมาณ สามหมื่น ปลายๆ สินะคะ
ครับ ประมาณ สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ส่วนรุ่น ห้าร้อยสิบสอง กิกะบิต ก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ ประมาณ สี่หมื่น นิด
แต่เหมือนจะยังไม่เข้าไทยช่วงแรกใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เขาบอกว่าวางจำหน่ายในบางประเทศก่อน เริ่มขายจริง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ มี สาม สี Titanium Black Icy Blue Silver
สรุปแล้ว Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge นี้ก็คือเน้นกลุ่มคนที่ชอบดีไซน์บางๆ เบาๆ พกง่ายๆ แต่ก็ยังอยากได้สเปคแรงๆ กล้องดีๆฟีเจอร์ เอ ไอ ครบ
เป็นทางเลือกที่ต่างจากตัว Ultra ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนั้นจะเน้นจัดเต็มทุกอย่าง แต่ก็แลกมากับขนาดและน้ำหนัก
ๆ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีก segment หนึ่งไปเลย
ก็น่าคิดต่อนะครับว่าด้วยความที่มันเน้นความบางเบาเป็นพิเศษแบบนี้เนี่ย กลุ่มเป้าหมายหลักจริง ๆ ของรุ่น Edge จะเป็นใครกันแน่
อืม คนที่อาจจะยอมแลกแบตเตอรี่ที่อึดน้อยลงนิดหน่อย หรือกล้องที่อาจจะไม่ซูมไกลเท่า Ultra
เพื่อให้ได้ความสวย ความบางเบาในการพกพาจริง ๆ หรือเปล่า ก็น่าสนใจครับว่าตลาดจะตอบรับยังไง